Dreadout หรือ End Out ไม่รู้เกมที่แบบผมโหวตให้คนเล่นนะครับโอ้โหวตเยอะเลยประมาณห้าสิบมั้ง ใช่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอลงมาจากเกม Silent Hill ไม่ได้เล่นนะ บางคนอยากให้เล่นเกมอะไร Silent Hill แต่ว่าคนโหวตเยอะกว่าได้เล่นเกมนี้เกมนี้แบบ อ่า นั่นแหละเป็นเกม คล้ายๆคือ Fatal Frame นะครับ นี่คล้ายๆเป็น Fatal Frame เกมอย่างว่ากล้องส่องวิญญาณผีอะไรอ่ะ อันนี้ ผีหลอกวิญญาณเราต้องมาจังหวะนี้ ก่อนจะเล่นเลยไปเข้ากันเถอะ action แรก save ต้องตั้งชื่อเดี๋ยววะเจม คุงก็ได้นะ ใช่เกมนี้กล้องส่องวิญญาณผี รอแล้วกูจะตกใจตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนจอใหม่ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ จอก็แพงชิบหายเลย ผีหลอกวิญญาณหลอน จอผมแบบมันหนักกว่าเก่าเลยจอ โอ้โห หนักจริงๆนะ ฮะ โคตรมืดกูมองอะไรไม่เห็นเลยบอกตรง อะไรเนี่ยมือถือ กด E เพราะว่าจอมันแบบมัวมากเลยจอผมอ่ะคนดูไม่เห็นหรอกจริงๆคนดูคลิปผมไม่เห็นหรอกมันมัว
Thank God, Linda.
มันจอเก่า
What took you so long to pick up?
มากเลยซื้อมามือสอง
Where are you? Are you all right?
จริง
We're all dying waiting for you to get here.
เบอร์เพื่อน แล้วนี่อีลา
Thank God, Linda.
เป็น เกมผีอินโด
What, what took pick up? Where, where are you?
มันน่ากลัวตรง
Right?
ที่
We're all dying waiting.
เรามองผีไม่เห็นต้องใช้กล้องมองนี่แหละ
We're all dying.
นี่ไงเห็นปะมันต้องเอากล้องมอง นี่แหละกูไม่อยากเล่นเกมผีอ่ะไม่ชอบเลย ที่มันดีมันจงไม่แบบอะไรวะ เอาไปมากูไม่อยากเล่นแล้วมันดูจอกูดิอย่างเหี้ยมาก จริง เปลี่ยนจอใหม่ใช่ไหมเลย อะไรคุณได้พบอลิสโฟน สำรวจห้องก่อน ผมมักสำรวจห้อง ถ่ายรูปเฮ้ยทำไมมันมุมกล้องมันเร็วจังวะ ออกไปนี่ต้องมีส้นตีนเลย วิ่งกดชิป เปิดตัว E เฮ้ยอะไรอะ ใครอะ เฮ้ยเหี้ย มันมองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆผมเล่นเกมเพราะว่าจอมันมัว เสียงอะไรวะ เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไร มึงใครอ่ะ กูวิ่งแหละ เอาทางตัน เฮ้ยทางตันทางตันไปเลยจ้า กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย มองอะไรไม่เห็นเลย นี่มันตามมาวะ ทางไหนวะ ต้องกระจัดผีให้ได้ก่อน เพราะไม่กลัวเพราะกูดูคนอื่นเขาเล่นแล้วไอ้ควาย แล้วกูยังกลัวเหมือนเดิมแหละดูเขาเล่นก็ ที่ไหนเนี่ย ต้องปรับต่ำไว้เหี้ยเล่นไม่ได้เลย ผีนั้นมันตามเรามาผีแม่ลูกอ่อนปะ กูจออย่างมัวเลยยังไม่เล่นแล้ว ยังได้จอใหม่ใช่ไหม ไม่ได้อะเฮ้ยใครอะ เฮ้ยถ่ายรูปเร็วถ่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถ่ายดิถ่ายดิเออ เอามันยังไม่หาย ใช่ไหมหายยัง ไม่ใช่อยู่หลังกูนะ <laughs> บอกตรงเลยช่องนี้โคตรขี้ระแวง จริงระแวงโคตร เกมขนาดเกมอะไรกูระแวงหมดเอ้ยอะไร เดี๋ยวมันตามมาไหม อะไรเนี่ย เอาเวเด็กดิ้งมักมักสึมาสักภาษาอะไรวะมันใส่อินโดแหละ เอออะไร ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ย ฮ่าประสบการณ์กูเยอะไอ้น้อง บางคนจะคิดว่าเอ้ยเจมมึงเล่นเกมผีได้ยังไงว่ามึงกลัวผี นั่นน่ะดิเล่นทำไมวะ แต่ประเด็นไงกูดูซ่องอื่นแล้วไงเลยกูไม่กลัวเท่าไหร่ <laughs> อย่างเงี้ยกูตกใจไหมล่ะ คนที่เคยเล่นครั้งแรกกูว่าน่าจะแบบ วิ่งหายไปแหละแต่บังเอิญว่ากูเล่นก่อนไง เลยไม่กลัว ฮัลโหล นี่ใครอ่ะ เพื่อนเราอีกแล้วน่ะ ไปสำรวจดิ ส้วมมาเท่าทำไมส้วม เหมือนเกมผีอิน อินโดเลย ใช่ บอกตรงเลยกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยจอกูเล่นเนี่ยเพราะมันมืดไง อยากเปลี่ยนจอใหม่เยอะ มันมืดมันมองอะไรไม่เห็นเลย มันนั่นไงกูเล่นเกมผี ใครเอาไม่เปิดหรอ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่ smooth เลยเว้ย คอมกูกะไง ถ่ายรูปดิ ไม่มีอะไร จับฉันมันทำไมแกต้องการอะไรไม่ใช่หันมาอะไรเฮ้แต่กูนะกู กูเจ็บมาเยอะไงประเด็น ใครอ่ะ เฮ้ยมึงใครเนี่ย สวัสดีครับมึงใครเนี่ย
Follow me, Linda.
ตามมาลินดา แกเป็นใครจับฉันมันทำไมแกต้องการอะไร ถ้าเป็นมุมกล้อง first person นี่กูไม่เล่นกูบอกเลยอันนี้เพราะแบบเออโอเคนะเป็นมุมกล้องแบบเนี้ย เกมผีอินโด เฮ้ยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ โอ้ย เบื่อจอมัวมากเลยเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะมองไม่เห็นเลยมันมูมันมืดไม่ใช่หรอกมันมืด มืดอีสปอร์ตเลยเนี่ย เฮ้ยแมว สวัสดีครับ แมวดำ อะไรเนี่ยเฮ้ย พี ซี เยสมี พี ซี ด้วย เยสเค มี พี ซี ด้วยวะ สุดยอดไปเลย มันมี พี ซี ด้วย มี พี ซี ด้วยมาห้องนู้นแต่คอมเก่าแล้วน่าจะมันของกูเป๊ะเลย ที่สำรวจชิบหาย เมาส์คีย์บอร์ดอย่างแพงแต่จออย่างเหี้ยเดี๋ยวซื้อใหม่บอกตรงเดี๋ยวกูเก็บซื้อใหม่แน่นอนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผีผี โอ้โดน อันนี้บังคับให้โดนวะน่าจะบังคับให้โดนแหละ ถามหาแม่งนี่ เราตายแล้ว ชัยชนะไม่ได้เออชนะไม่ได้ยาเหรอไม่ทำยาดักนี่คือยาใช่ไหมนี่ไงวินเนอร์ ผู้ชนะไม่เสพยาเฮียแปลคนละคำเอ้าเอ้าสว่างแล้วเหรอเออถ้าสว่างแล้วก็โอเคมันก็ไม่ถ้ามืดมันก็ไม่เล่นแหละ ไม่เสียงใครลอยง่าย หึอะไรโคตรมืดบอกเลยเฮ้ยลินดาเป็นไรอ่ะ
I can't leave this place.
ฉันไม่สามารถหนีจากที่นี่ ได้
You're the only one who can get out of this place.
คุณต้องออกไปจากที่ นี่
You have to get out of here. Take this key and leave.
คุณต้องออกไปจากนี่นะ
Now!
เอ่อใครก็ได้ออกไปจากที่นี่ เอากุญแจไปอ้าวอะเอาเดี๋ยวกูบังคับไม่ได้เอาได้กุญแจแล้วอัปเดต Operation อัปเดตประเด็นคือเราสู้กับผีได้นะออกไปสู้กับผีแต่เอาไหมกูจะสู้ไหมเจมมึงจะสู้ไหมมากูสู้ไอ้เหี้ยแต่มันน่ากลัวนะกูไม่อยากสู้เลยมันต้องกลับไปสู้ได้นี่ออกไปสู้ได้จริงไปดูซ่องอื่นแล้วก็สู้ได้ผีอ่ะแต่กูจะสู้ไหมอีกเรื่องแหละอ่ะกูสู้อะไรมะสู้ก็สู้แต่ตายนะประเด็นจะไปสู้กับมันแหละผีผีทองแก่ยังไงเสียงมันอยู่ในประตูอะสู้ไหมเลยไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่อยากสู้เลยกับผีอ่ะมันอยู่ในห้องนี้แหละเปิดไปเจอเลยเนี่ยเฮ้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 ยตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยถ่ายโดนเฉยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยขวาเลยอยู่ขวาคนลุกไอ้เหี้ยคนลุกคนคนลุกกูกดรัวๆเลยยังไม่ตายวะเฮ้ยมันต้องมองดีๆ เฮ้ยขวา นั่นไง ตายยัง ตายเลยนะ นั่นไงตายแล้ว <laughs> มันน่ากลัวตรงนี้แหละ เอามาน้องมาไปเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่ขึ้นรถไฟโยโย แล้วกูต้องมาร้องเพลงอะไรเนี่ยไปไปออกออก เสียงทางขวา ชิงช้าสวรรค์วะ เอาลินดามึงยังอยู่อยู่เลยวะ frame rate ร่วงตลอดเลย เฮ้ย ตกใจเสียงไอ้เหี้ย ไม่ใช่ตกใจตกใจเสียง เหรอ มึงร้องเหี้ยนักหนาวะ ผีอยู่ข้างหลังกูเหรอ frame rate ร่วงเวลามันยกมือลง พี่จะพาขึ้นรถไฟโยโย่ เอามาน้องมาเป็นกัน <laughs> กูติดเพลงเหี้ยอย่างแหละ แจ็คเป็นคาวบอยออกลูกปืน วันนี้เป็นร้อนในอะไรพูดคล่องๆเลย อะไรวะนะ อะไรวะนะ อะไรวะนะคนดู ดูดิ ดูดิเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้ทำไงนี่ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมไม่ดับ เฮ้ยทำไมไม่ดับ หรือว่าต้องถ่ายให้ติดวะ เฮ้ยเอาไงนี่ ถ่ายอ่ะมันติดไม่ติดอ่ะ ปริศนา หืม ให้ทำไงวะ เฮ้ยทำไงวะฮะ อะไรวะเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อมีตัว อ๋อนี่ไง ว่าทำไมมี มีตัว เฮ้ยกดถ่ายดิกดถ่ายดิ เฮ้ยเฮ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย ตายยัง เอาไม่ตาย เฮ้ยสองตัว เฮ้ยติดติดดิเอาไม่ติดสวยแล้ว สวยแล้วเฮ้ยเกือบเออโดนปะน่ะ แม่งสองตัว เอาติดดิเอาไม่ติดอ่ะ เอาหายไปหนึ่งแล้ว แล้วกูถ่ายรัวๆเลยเนี่ย เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้วเฮ้ยถอยก่อนถอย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  เฮ้ยอะไรเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ย เออไม่ใช่กูหลอนเองไอสัตว์ไม่ใช่หรอกกูหลอน มันมีสองตัวกูหลอน พอมันมืดเนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย หมดเลยนะหมดแล้วนะเพื่อน หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เชี่ยกูหลอน <laughs> หลอนไปเองมันมีสามตัวแทนมีสอง กูมองอะไรไม่เห็นไงประเด็นนะ จอกูอย่างมัวเลยท้อกับจอใช่ไหม นี่ไงต้องถ่ายรูปให้ไอ้มันหาย ฮะ เอ้ยทำไมไม่หายวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าว ต้องถ่ายมันเร็วๆเหรอ เนี่ยโดนแล้ว อะไร เฮ้ยดวงตา ตัวอะไรวะนะ เนี่ยมันบอกว่ากล้องมันทำอะไรศัตรูได้ บางครั้งวีนั้นเมื่อกี้รวมลินดามีกล้อง ใคร ผีบางตัวเอามันใส่กล้องใช้คาเมล่า แลมโบบอก
Lingsir wengi
ใครอ่ะมาร้องเพลงลิขสิทธิ์มาเนี่ย
sliramu tumaking sirna ojo tangi kon mugule.
จะไปช่างเบิ่งได้จอมัวชิบหายเลย อ้าว เฮ้อ ฝันไปเลยนี่ เซลลี่ ฮะ ทางตัน หืม อ๋อ อะ คุยกับลินดาได้ไหม สวัสดีครับลินดา ไอ้แกสวยไหมแก โอ้ยังแหลก ถ่ายกล้องปุ๊บยังแหลก อินเทอร์แลกอะไรวะ เอ้ย
Miss Siska, where are we?
เออคุณซิก้าที่นี่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
I really wasn't expecting
แล้วก็ไม่ แน่ใจว่าสะพานตรงนี้มัน
That complicates things a bit.
Hey,
ไม่มีใครมันคิดว่ามัน
Miss Siska! Are you listening?
มีชุมนุมอยู่
Stop ignoring me!
อ่ะ
Hang on a minute, Sal.
ก็
Technically, we shouldn't be too far
จบเพียงเท่านี้คนหนึ่งนะเออ
but
เดี๋ยวมาต่อ อี พี ที่สองนะครับผมนะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเกมนี้ไม่จบหรอก
So,
อืม
what now?